สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมา ทำงานกันเลยนะคะ นี่คืองานของเรานะคะ เราก็จะต้องดูไอ้นี้ด้วยนะคะ ดู ที่เขาโชว์นะคะ สวัสดี สวัสดีพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรเนาะดูใหม่อีกทีสิ เอ๊ะมันใช่หรือเปล่า คุณเป็นนักโทษหรือเปล่าเนี่ย ทำไมใส่เสื้อสีส้มเหมือนนักโทษเลย ไหนดูอันนี้ซื้อบัตร พีชแม่จะพูดว่าพีชไหมเนี่ย พีชแมนอาศัยอยู่ที่อาคารโอเค โอเค102เนาะ102 102เนาะ โอเค อ๋อ อยู่กับพ่อของเขา โอเคนะ อยู่กับพ่อของคุณใช่ไหม ใช้ ฉายจ้ะ เสียงเป็นไรเหรอคะ ดูสิ ไปเลยจ้า ไปหาพ่อเลยจ้า สวัสดีค่ะเจ๊ฝ้าย ไม่อยู่ในลิสต์เนาะ ไหนดูบัตรเซ่ อ๋อ บัตร อันนี้คือโลกหน้าใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเคนะ โอเคแหละ เป็นแม่บ้านลืมฝีปากใหญ่ ฝ่ายข้างซ้าย ใช่เหรอ มันในรูปมันไม่มีไฝอะมองไม่เห็นไฝเลยนะ ป้าค่ะทำไมในรูปไม่มีไฝอะคะป้า ดูเนี่ยทุกคนดูนะไฟอยู่ตรงนี้นะทำไมดูในรูปตรงนั้นไม่มีไฟอ่ะทุกคนดูดีๆ ไม่มีไฟอ่ะทุกคนดูสิ มันซูมไม่ได้อ่ะทุกคนเพราะว่าเราไปตัดต่อ CapCut ระดับซูมไม่ได้ เข้าใจนะ เราโทรใหม่ต้องโทรที่1152เนาะ1152สวัสดีโรแมนสเกล ภรรยาของฉันไม่อยู่บ้านนะ เธอกลับมาเหรอ โอเค กลับบ้านไปหาภรรยาแล้วกันกลับบ้านอ๋อ โรมันไม่ใช่โรแมนส์ไม่ออกอ่ะ เราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะทุกคนโอเคนะ โทรใหม่1152เนาะ1152โอเค รอ สวัสดีโรแมน ฉันคือโรแมนภรรยาของฉันไม่อยู่บ้าน เธอกลับมาหรอ มันใช่เหรอ ไปปล่อยมันดีไหมวะ ปล่อยมันดีไหมนะ ทุกคนเราจะว่าปล่อยดีไหมหรือว่าจะอันนี้เลย เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้านเนาะ ไฟ ข้างซ้าย ข้างซ้ายเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันไม่มีอ่ะ ไป ชิวๆไปเลยไป โชว์แค่บัตรงั้นเหรอ น่าปล่อยให้ไปดีไหมเนี่ย ไม่ต้องตรวจอะไรมากหรอกไปเลย เพราะว่า ไม่อยากทำแล้วอ่ะโอ้โหเดี๋ยวสักนิดหน่อย กดเลยจ้าไปอยู่ในคุกเลยจ้า ทุกคนเราเพิ่งไปเล่น Free Fire มานะทุกคนแต่ว่า เราอ่ะไม่มีใครเล่นด้วยเลยแม้แต่พ่อก็ไม่เล่นด้วย เราเหงา เราไปเล่น Free Fire เสร็จมานะทุกคน เราเหงาเลยเรามาทำคลิปเลยนะ ก็จะลงเลยโอเคนะ เราจะมาทำคลิปนี่แหละ โอเค กำลังโทรหาอยู่นะ โอ้โห โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรอยู่สวัสดีค่ะคุณชื่อแองกัสใช่ไหมคะ โอเคผ่านได้ค่ะไปแล้วเว้ย สวัสดีค่ะ นักเรียนเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมเนี่ย ก็ไปเลยจ้า สวัสดีจ้าเจ๊ฝ่ายวันนี้จะหยิบบัตรมันผิดหรือเปล่ากะจ๊ะ ไหนดูบัตรเซ โอเคนะทุกคนโอเคบัตรสุดจังไปเลย จะเช็คดีไหมเนี่ย ไม่ต้องเช็คแล้วไปอยู่ในคุกเลย แต่ว่าดูอันนี้หน่อยก่อนก็ดีนะ104ใช่ไหมดูอันนี้หน่อยก็ดีนะ มันไม่ใช่ มันปรับเอกสารมาทุกคน ปลอมเอกสารมา ใช่ปลอมไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะน้องปลอมไม่เนียนเรียนมาใหม่ ปลอมว่าเรียนมาใหม่ปลอมว่าเรียน ปลอมว่าเนียนเรียนมาใหม่ เราต้องหานี่ก่อนนะทุกคนว่ามันอยู่ชั้นไหน อันนี้คือคุณฟรานซิส โอเค อันนี้ไม่มีอ่ะแล้วเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ มันก็ต้องอยู่แถวๆนี้นี่ไง นี่ไง อยู่ใกล้ๆสินี่นักธุรกิจนี่เอง ปลอมอะไรก็ไม่เนียนเนาะไปเรียนมาใหม่จ้าไปเรียนมาใหม่เลยเรียนมาใหม่เรียนมาใหม่5513เนาะ5513โอเค รอเขาตอบ แองกัส ฉันไม่คาดหวังจะมีผู้ชมวันนี้ บ่ใช่จ้าบ่ใช่ วางสายไปแล้ว เกิดกันวันนี้จะมีผู้ชมวันนี้คืออะไร ทุกคนบัตรเราก็จะหมดแล้วนะเหลือ10เหลือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ตอนนี้เราเหลือ 15% นะ เราก็จะกำลังทำคลิปนะทุกคน โอเคนะโอเค โอเคนะ คุณฟาซิสแฟนคุณอยู่นู่น โอเคบัตรถูกต้อง ไปอยู่ในคุกเลยน้ำแดงเต็มเลยเนาะ น้ำแดงหรือว่าเลือดเนี่ยมันเต็มขนาดนั้น ไปเลย3321เอ๊ะ3312เอ๊ะแล้วจะไม่ได้ โอเค เหมือนกันเลยไปเลยนุ่ง ไปเลยไปเลยเนาะทุกคนไปเลย ไปเลยไปอยู่ในคุกเลยโอ้น้ำแดงน้ำเลือดอะไรเต็มเลยเนาะ ปลาไม่เนียนเรียนมาใหม่นะน้อง โอเครู้จ้ารู้ รู้จ้า โอเค อ๋อความนี้น่าจะผ่านแหละไปเลยละกันนะ เหลือสักนิดนึงก็ได้ใช่ โอเคไปเลย เมื่อไหร่จะจบ จบแล้วเย้ ได้ระดับ B จะได้ bye bye นะทุกคนเจอกันใหม่นะ bye bye โอเคนะทุกคน double ที่จับได้12 2เท่าที่คุณอนุญาตใน13เพื่อนบ้านที่ถูกฆ่า3เวลาฆ่า0เวลาที่คุณรอดชีวิต3นะทุกคน4ได้2เพราะเรายังไม่ได้ทำคลิปเลย โอเคนะทุกคน bye bye เจอกันใหม่นะทุกคนเจอกันใหม่นะ bye bye เจอกันใหม่นะทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคะฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะ bye bye ฝากกดติดตามให้เอ็นฝากกดติดตาม และกดไลค์ด้วย บ๊ายบาย เจอกันใหม่